สวัสดีจากนครพนมนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่พัก
ทุกคนเดี๋ยวพามาดูที่พักที่นครพนมนะคะ ว่าห้องจะเป็นยังไง
ห้องนี้ราคาเท่าไหร่นะ
เฮ้ย เดี๋ยวมาเฉลยท้ายคลิป
เฮ้ย
นะ ทุกคนนี่ข้างในห้องเป็นแบบนี้ค่ะนี่เธอทีวีจอใหญ่มาก แล้วมีโซฟาตรงนี้ด้วย แล้วทุกคนไฮไลท์อยู่ตรงนี้มาดู
เดี๋ยวมาดูห้องนี้กัน หุย หุยเห็นอะไรแวบๆโอ้โห
อุ้ยลุง มีอ่างมีแช่ด้วย
หุยห้องน้ำแบบใหญ่มากเลย
ห้องน้ำกว้างมาก ทุกคนห้องน้ำกว้างมาก
แล้วห้องน้ำเป็นกระจกด้วยนะ
ใช่
กว้างมากเลย
ทุกคนมาคอมเมนต์มาทายหน่อยว่าห้องนี้ราคาเท่าไหร่ มีอ่างอาบน้ำ มีตู้เย็น มีทีวี มีโซฟาทุกคนนี่
เดี๋ยวพามาดูกัน เฮ้ยมีทีวี เอ้ยไม่ใช่ทีวี
มีตู้เย็น ทีวีจอใหญ่มาก
น่าจะ70กว่านิ้วมั้งเนี่ย
ใช่ แล้วมุมนี้มีโซฟาให้นั่งเล่น จอดรถข้างหน้าห้องเลย
นี่ จอดรถข้างหน้าตรงนี้เลย แล้วก็มีมุมนั่งเล่นด้านหน้า
เฮ้ยลุง มีไดร์เป่าผมด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยวันนี้ฉันจะสระผมแล้วไดร์ผมทุกคนมาทายราคาห้องนี้หน่อยค่ะทุกคนว่าราคาเท่าไหร่
ผมบอกเลยนะว่าต้องอึ้งเลย
บอกเลยถ้าทุกคนรู้ราคาแล้วจะอึ้ง จริงๆ
<laughs> มีอะไรบ้างอ่ะ พาไปดูหน่อยด้านในมีอะไรบ้าง
ข้างในห้องพักจะมีทีวีค่ะทุกคนเป็นทีวีจอใหญ่เลยมี Netflix ไหมเนี่ยลุง
เออลองเปิดดูหน่อย นี่นี่นี่
ถ้าว่ามี Netflix บอจอนี้ขนาดนี้
อ่ะถ้าลองเปิดเบิ่ง
ลองเปิดดู
เป็นสมาร์ททีวีไหมแต่มันจอใหญ่มากเลยนะ
โอ้จอใหญ่มาก
อุ้ยมี
เฮ้ยมี Netflix
นี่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  มี YouTube มี Netflix ด้วย
ใช่
อ่า
อุ้ยเตียงก็นุ่มเตียงอย่างดีเลย
ห้องใหญ่มาก
ใช่แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี ตู้เย็น นี่ แช่เครื่องดื่มได้มีน้ำดื่มให้2 ขวด
อ่า
แล้วก็มีกาต้มน้ำร้อนมีกาแฟโอวัลตินให้
มียันที่ช็อตยุง <laughs> แล้วชอบนี่เราลองเข้าไปดิ
มีที่ช็อตยุง
นี่ โอ้โห <laughs> นี่เห็นไหมอ่างใหญ่มาก
เธอห้องอาบน้ำยังกับห้องนอน
ห้องใหญ่มากเลยอะ
กว้างมากอ่ะ
เฮ้ยห้องน้ำใหญ่และสะอาดกว้างเลยอะ
ใช่กว้างมาก
เดี๋ยวผม นี่เลยอันนี้คือห้อง
บอกเลยทุกคนรู้ราคาแล้วจะต้องอึ้ง
<laughs>
ดาวยังอึ้งเลย
นี่นะครับ
ทุกคนกว้างมาก
อันนี้ชื่อที่พักว่าอะไรนะพี่ดาว
อันนี้ชื่อที่พักว่าธรรมชาติรีสอร์ทค่ะอยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะทุกคน
อ่า ห่างจากตัวเมืองประมาณ15นาที
ใช่
อ่า
ใครมาเที่ยวนครพนมกำลังหาที่พักเนี่ยห้องใหญ่ๆแบบนี้
ห้องใหญ่ๆแบบนี้ อ่า
ลองมาพักได้นะคะทุกคน
มีอ่างด้วย
ไปเที่ยวหรือว่าไปไหนนะคะก็อย่าลืมทาลิปฟินเวอร์นะคะทุกคนเดี๋ยวทาให้ดู
อื
ใครอยากปากสวยปากแซ่บต้องใช้ลิปฟินเวอร์แล้วนะคะ
ม
เนี่ย สีนี้คือเบอร์
นี่
3 ค่ะทุกคน ใครทาก็สวยก็แซ่บต้องลิปฟินเวอร์ค่ะ มีทั้งหมด 7 สีนะคะ นี่
นี่แบบนี้เลย
เนื้อเนียนบางเบาทาแล้วปากไม่ลอกไม่ดำแล้วก็ไม่เป็นขุยค่ะทุกคนค่ะ
อันนี้ดาวใช้เองจริงทุกวัน
ใช่ดาวใช้ทุกวันเลยใช้ตลอด 2 ปีเลยค่ะทุกคนวันไหนไม่ทานี่ขาดความมั่นใจมาก
นี่
แล้วก็ทาได้ทุกสีผิวค่ะทุกคนติดทนกันน้ำเนื้อบางเบา ทาแล้วปากไม่ลอกไม่ดำแล้วก็ไม่เป็นขุยค่ะ 1 แท่ง 159 บาทใช้ได้ประมาณ 1-2 เดือนเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีโปรนะ ถ้าใครไม่อยากเสียค่าส่ง แนะนำโปร 2 แท่งส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ ถ้าไม่สะดวกโอนเก็บปลายทางได้นะคะทุกคน ส่วนวิธีการสั่งซื้อง่ายๆเลยพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะทุกคน หรือรออุดหนุนในไลฟ์สดของเราได้ค่ะทุกคนนี่ค่ะทุกคนนี่เลย
อ่า
7 สีค่ะ ใครทาก็สวยก็แซ่บต้องลิปฟินด้วยค่ะ
มาเฉลยหน่อยราคาเท่าไหร่พี่ดาว
ราคาห้องนี้ก็คือหลักร้อยค่ะทุกคนหลักร้อย500 บาท
500
ใช่
ห้องพัก500มีอ่าง
500 บาทมีอ่างแล้วห้องน้ำอย่างกว้าง
เฮ้ย
คือเรายังอึ้งเลยอ่ะทุกคน ใครว่าถูกกดหนึ่งมารัวๆหน่อย
ห้อง500มีอ่างเราไม่เคยเจอเลยนะก็เอาที่ไหนมาคุ้มวะเนี่ย
ใช่ อันนี้ให้พี่ลุงนอนห้องนี้ได้เลยนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> มันกว้างมาก
ห้องนี้ห้องมีอ่าง500เราไม่เคยเจอเลยนะ
ใช่ทุกคน
ใครเคยเจอบ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อย
คอมเมนต์มาหน่อย
เออ
ใครว่าราคาถูกไม่แพงกดหนึ่งมารัวๆค่ะทุกคน
อ่า
หรือว่าใครอยากตามมาพักก็มาพักได้ที่ธรรมชาติรีสอร์ทค่ะทุกคน
อยู่ที่อะไรนะ
นครพนม
นครพนม
ใช่
เออ
สวัสดีทุกคนจากนครพนมนะคะ ใครเป็นคนนครพนมดูอยู่ คอมเมนต์กดหนึ่งมาหน่อยค่ะทุกคน
กดหนึ่งมาหน่อย
หรือว่าดูคลิปจากจังหวัดไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะทุกคน
อ่า
อยากให้ดาวไปพักที่ไหนเที่ยวที่ไหนคอมเมนต์แนะนำมาได้เลยจ้ะ
นี่
สำหรับวันนี้มาเที่ยวนครพนมรู้สึกอึ้งกับราคาห้องมากเลยวันนี้
ตกใจเลย
ตกใจมาก
ห้องมีอ่าง500
ใช่
ย้ำนะอันนี้คือไอเราไม่แน่ใจราคาจะเปลี่ยนป่ะนะแต่ว่า
แนะนำโทรสอบถามกับทางที่พักได้
ผม โทรสอบถามทางที่พักก่อนเพราะว่าอะไรนะไอราคาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงได้นะก็ขึ้นกับทางที่พักนะ
เราดูในคลิปมาเหมือนกันดาวดูในคลิปมาเหมือนกันอุ้ยทำไมดูห้องกว้างจังพอมาเห็นกับตัวเองอะถึงรู้ว่ามันกว้างจริงๆค่ะทุกคน
เออ เออ นี่มันห้องน้ำนี่มีอ่างด้วย
ใช่ห้องน้ำก็มีอ่างแล้วห้องน้ำกว้างยังกับห้องนอนค่ะทุกคน
เออ เดี๋ยวเราจะเตรียมเก็บของพักผ่อนละ
สำหรับคืนนี้ Good night บ๊ายบายจ้า